สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวนะครับโอเคเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องคุณค่าทางด้านสังคมและแนวคิดในการประพันธ์เนาะเรายังอยู่ในประเด็นเรื่องคุณค่าของงานประพันธ์อยู่แต่ในคลิปนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะจ๊ะเนื่องจากครูเปรี้ยวสอนอยู่คนเดียวอัดคลิปอยู่คนเดียวเริ่มเหงาแล้วเริ่มรู้สึกพูดกับกล้องมากๆเนี่ยรู้สึกเริ่มเหมือนจะเป็นคนบ้าแล้วก็ต้องหาเพื่อนมาอยู่ด้วยนะจ๊ะก็เป็นลูกชายตุ๊กตาแสนแสนดีตัวนี้เองนะจ๊ะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูรายละเอียดกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่าว่าคุณค่าของงานประพันธ์เนี่ยมันพิจารณาจากตรงไหนกันบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับพอมาพูดถึงในเรื่องคุณค่าของงานประพันธ์เนาะนี้เป็นการทบทวนแนวคิดทั้งหมดเนาะคุณค่าของงานประพันธ์เนี่ยเราจะตัดสินว่ามันดีไม่ดีใช่ไม่ใช่เลิศไม่เลิศจากอะไรเรามีส่วนที่เราจะพิจารณาใน3ส่วนก็คือคุณค่าในด้านวรรณศิลป์คือการใช้ภาษาให้งดงามเนาะมันไพเราะเสนาะฟังแล้วรู้สึกคำภาษากินความกินใจไหมต่อมาคือคุณค่าทางด้านสังคมและมีอีกอย่างหนึ่งก็คือแนวคิดมันให้สาระคุณประโยชน์อะไรแก่การดำเนินชีวิตบ้างนะทีนี้ไปเริ่มกันที่ส่วนแรกก่อนก็พูดถึงแนวคิดแนวคิดก็คืออะไรความคิดสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสอนหรือถ่ายทอดออกมาทีนี้แนวคิดมันก็แบ่งออกเป็น2ประเด็นคืออะไรแนวคิดสำคัญแล้วก็แนวคิดรองถามว่าต่างกันยังไงแนวคิดสำคัญหรือแก่นเรื่องเนี่ยคือทำไมคือความคิดหลัก ความคิดหลักที่ทำไม ที่ผู้เขียนเนี่ย ใช้ผูก โครงเรื่อง คือเป็นประเด็นหลักๆที่ทำไมผู้เขียนต้องการจะสอนหรือสอดแทรกลงไปเช่นแก่นเรื่องหลักๆแก่นความคิดหลักๆเช่นรักที่อยู่ต่างเผ่าพันธุ์สุดท้ายก็เป็นไปไม่ได้อย่างเช่นในเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรอันนี้ก็เป็นแก่นเรื่องในตอนนั้นหรือทำไม ความสามัคคีเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดเราไม่มีความสามัคคีสังคมก็จะย่อยยับพินาศไปอันนี้ก็เป็นแก่นเรื่องลักษณะสำคัญของเรื่องสามัคคีเพศคำฉันเนาะแก่นเรื่องคือประเด็นสำคัญหรือความคิดสำคัญที่ผู้เขียนเนี่ยใช้ผูกและโยงโครงเรื่องทั้งหมดเลยส่วนแนวคิดรองคือหรือข้อคิดเนี่ยคือทำไมข้อคิดหรือสารหรือข้อคิดคำสอนเนี่ย คำสอนต่างๆ คำสอนต่างๆเนี่ยเป็นคำสอนที่ผู้เขียนเนี่ยอาจจะแทรกไว้ตรงไหนก็ได้ซึ่งในเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อคิดหรือแนวคิดรองเนี่ยเยอะแยะไปหมดแล้วแต่ผู้เขียนคนนั้นเนี่ยเขาจะแทรกอะไรลงไปให้เราอ่านผ่านวรรณกรรมเนาะทีนี้พอเราพูดถึงคุณค่าทางด้านสังคมเนี่ย คุณค่าสังคมจริงๆแล้วมันเป็นประเด็นที่กว้างม กมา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 กแต่ไอ้คุณค่าที่กว้างมากๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากวรรณกรรมแต่ละเรื่องเนี่ยมันเขียนในสภาพสังคมที่มันต่างยุคต่างเวลาต่างสมัยกันสังคมต่างเวลาต่างความคิดก็ต่างใช่ไหมแต่ทีนี้ครูมีแว่นขยายในการส่องหรือวิเคราะห์คุณค่าทางด้านสังคมเนี่ยอยู่ใน3แว่นคือแว่นอะไรบ้างก็คือแว่นด้านค่านิยมเนาะค่านิยมนะลูกค่านิยมแว่นด้านความเชื่อแล้วก็แว่นด้านวัฒนธรรมวิถีชีวิตเนาะทีนี้แต่ละแว่นเนี่ยเราจะสังเกตอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในแว่นแรกค่านิยมค่านิยมคืออะไรอ่ะมาดูประเด็นกันก่อนพอพูดถึงค่านิยมคืออะไรสิ่งที่สังคมคิดว่าทำไม สังคมต้องคิดว่าดีหรือไม่ดีสังคมคิดว่า ดีหรือทำไม ในสังคมยึดถือปฏิบัติร่วมกันก็ถือว่าเป็นค่านิยมทีนี้ค่านิยมหลักๆที่มันปรากฏในวรรณคดีไทยเรื่องต่างๆหลายๆเรื่องเนี่ยมีอะไรได้บ้างประมวลสำคัญก็ได้เช่นคุณธรรมบางทีวรรณคดีก็จะพูดถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดีขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริตอารักชาติบ้านเมืองก็แล้วแต่ก็อันนี้ก็ถือเป็นค่านิยมที่สอดแทรกลงไปความเป็นชายความเป็นหญิงเช่นอะไรรูปสมบัติผู้ชายที่ดีต้องเป็นยังไงผู้หญิงที่ดีต้องทำไมสวยแบบ ตามขนบเป็นหน้าเหมือนดวงจันทร์คิ้วโก่งเหมือนคันศรอะไรรูปสมบัติคุณสมบัติอะไรเช่นผู้หญิงต้องรู้จักงานบ้านงานเรือนรู้จักระวังกิริยามารยาททำไม นิสัยรักเดียวใจเดียวก็ถือว่าเป็นความเป็นชายความเป็นหญิงถือว่าเป็นค่านิยมที่สอดแทรกได้หมดเลยการศึกษาเล่าเรียนก็พูดได้เหมือนกันเช่นรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีอย่างนี้ก็คือเรื่องการศึกษาเล่าเรียนหรือทำไมเงินทองความมั่งคั่งก็ทำไมสอนเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆเนาะเช่นอะไรมีสลึงพึงประจบให้ครบบาทอย่างเงี้ยก็สอนเรื่องทำไมความขยันหมั่นเพียรหรือการปฏิบัติตนในสังคมความดีความชั่วต่างๆถือว่าเป็นค่านิยมได้หมดเลยทีนี้อย่างที่เมื่อกี้ครูเปรี้ยวพูดไปนิดนึงคืออะไรค่านิยมบางทีเนี่ยเมื่อปรากฏอยู่ในงานวรรณกรรมวรรณคดีเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของการสอนก็ได้หรือทำไมสอดแทรกก็ได้ ทีนี้ เราไปดูกันตัวอย่างเช่นอะไรบ้างอันรักษาศีลสัตว์กตเวทีย่อมเป็นที่สรรเสริญเจริญคุณทรรักษ์อกตัญญุตาขาวเทพเจ้าก็จะแช่งทุกแห่งหนอันเนี้ยแทรกค่านิยมในด้านไหนในเรื่องอะไรจ๊ะคุณอะไรคุณธรรมทำไมรักษาศีลสัตว์กตเวทีอกตัญญูคือทำไมเป็นการสอดแทรกค่านิยมให้เห็นว่า ถ้ากตัญญูกตเวทีก็จะเป็นที่สรรเสริญแต่ถ้าอกตัญญูเนี่ยทำไมจะเป็น ที่ติฉินนินทาได้นะจ๊ะหรือทำไมจะร้อนถึงพระพิจิตรผู้บิดาที่เมตตาเลี้ยงดูให้อยู่นั่นก็ทำไมพูดถึงความเมตตาก็คือระลึกถึงบุญคุณก็ทำไมความกตัญญูหรืออะไรแม้นมีความรู้ดั่งสัพพัญญูพริบ่มีคนชูห่อนขึ้นหัวแหวนข้าเมืองตรูตาโลกทองบ่รองรับพื้นห่อนแก้วมีสีอันเนี้ยเนี่ยสะท้อนค่านิยมเรื่องอะไร แม้มีความรู้ดั่งสัพพัญญูสัพพัญญูคือผู้รู้สรรพวิชาทุกอย่างเลยอ่ะผิบ่มีคนชูห่อนขึ้นอันเนี้ยค่านิยมเรื่องอะไร ระบบอะไรเลยเนี่ย อุปถัมภ์ ทำไม เหมือนเป็นการบอกค่านิยมในอดีตว่าต่อให้คุณมีความรู้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดไม่มีคนเนี่ยสนับสนุนดูแลช่วยเหลือเนี่ยก็ทำไมมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเหมือนแหวนเนี่ยที่ทำไมหัวแหวนที่มันดีแต่ถ้าเกิดไม่มีตัวเรือนแหวนที่ดีเนี่ยมารองรับก็จะไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดความสวยงามเลยอันนี้ก็เป็นค่านิยมในอดีตเนาะเน้นว่าในอดีตนะจ๊ะทีนี้ต่อมาว่าหญิงชั่วผัวคราวและคนเดียวหาได้ตอมกันเกลียวเหมือนมึงไม่หนักแผ่นดินกูจะอยู่ใหญ่ไอ้ไว้มึงอย่านับว่ามารดาอันนี้มาจากขุนช้างขุนแผนอันเนี้ยพูดถึงค่านิยมเรื่องอะไร ผัวเดียวอะไร ผัวเดียวเมียเดียว อันนี้เป็นบทที่พระพันวษาบริพาทนางวันทองเนาะอันนี้ก็เหมือนสะท้อนค่านิยมเรื่องทำไมหญิงสมัยก่อนต้องหญิงคนเดียวต้องรักเดียวใจเดียวแล้ว แอบเมาส์เหมือนการะเกดแล้วผู้ชายล่ะทำไมผู้ชายยังมีหลายคนได้เนาะเมาส์ทีนี้หรือค่านิยมอันอื่นอะไรจงรักนวลสงวนนามห้ามใจไว้อย่าหลงไหลจำคำที่ร่ำสอนคิดถึงหน้าบิดาและมารดอนอย่ารีบร้อนเร็วนักมักไม่ดีคือทำไมสอนเรื่องอะไรรักอะไรรักนวล สงวน ตัวอย่าแบบชิงสุกก่อนห่ามนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นค่านิยมสมัยก่อนหรือทำไมเมื่อจะจรนอนเดินดำเนินดั้งจงระวังในจิตคณิษฐาอันนี้ก็สอนเรื่องกริยามารยาทหรือทำไมเมื่อยามยิ้มยิ้มไว้แต่ในพักอย่ายิ้มนักเสียสง่าพาสลายก็คืออะไรพูดถึงกริยา ของผู้หญิงหรือผู้ชายของผู้หญิงนะทีนี้แว่นต่อมาก็คือทำไมแว่นเรื่องความเชื่อเนาะแว่นความเชื่อเราสังเกตอะไรได้บ้างอะไรเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์เวทมนต์คุณไสยต่างๆเนี่ยใดๆอันเนี้ย ตกอยู่ในแว่นความเชื่อหมดเลยโหราศาสตร์ฤกษ์ยามดวงชะตาเนี่ยได้หมดนรกสวรรค์ทำไมสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจความเชื่อเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในแว่นนี้หมดบาปกรรมลางบอกเหตุทุกอย่างอยู่ในแว่นความเชื่อนี้ทีนี้มาดูในตัวอย่างนี้เช่นอะไรว่าพลางไร่มนต์มหาละรวยมนต์มหาละรวยเนี่ยอะไรเลยเนี่ย เวทมนต์อะไรคาถาและสะเดาะดานนี่ก็เวทมนต์สะเดาะกรประตูเนาะก็เป็นความเชื่อในสมัยก่อนไสยศาสตร์เนาะหรือทำไมร่ายเวทจังงังกำบังตนอันนี้ก็เวทมนต์คาถาเหมือนกันนี้ก็ถือเป็นความเชื่อในสมัยก่อนเนาะหรืออะไรอีกระวังตัวกลัวตอตะเคียนขวางเป็นเยี่ยงอย่างผู้เฒ่าสาวสนองว่าผีสางผีนางตะเคียนขนองความเชื่อเรื่องอะไรเลยเนี่ยความเชื่อเรื่อง ผีเนาะเห็นไหมนี่ก็อยู่ในแว่นความเชื่อเหมือนกันหรือทำไมแม้กลับชาติเกิดใหม่เป็นกายคนชื่อว่าจนแล้วจงกำจัดไกลคือทำไมความเชื่อเรื่องไหมการเวียนอะไรเวียนเวียนเวียนว่ายตายเกิด เห็นไหมเหล่านี้ก็เป็นแว่นความเชื่อได้หมดหรือทำไมฉันมาเกิดชาตินี้มีกรรมพูดถึงอะไรอีกเวรกรรมบาปกรรมนี่ก็เป็นความเชื่อที่อยู่ในสังคมไทยเหมือนกันหรืออะไรอีกแมงมุมชักใยไต่ตีอกให้วิตกหวาดหวั่นพรั่นพรั่นจิตแมงมุมชักใยไต่ตีอกนี่คืออะไรลางอะไรบอกเหตุนะ เหมือนอารมณ์เหมือนจิ้งจกร้องทักอะเวลาจะออกจากบ้านอันนี้ลางบอกเหตุทีนี้ไปดูอีกแว่นหนึ่งก็คือแว่นอะไรแว่นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตอันนี้กว้างมากกว้างมาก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 เพราะทำไมวรรณกรรมวรรณคดีที่เขียนในต่างยุคต่างสมัยกันก็มีสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่มันต่างยุคกันทีนี้ในแว่นนี้เราจะจับอะไรได้บ้างสิ่งที่จับได้อะไรบ้างก็คืออะไรขนบธรรมเนียมประเพณีสภาพสังคมอาชีพการทำอาชีพของคนในสมัยต่างๆหรือท้องถิ่นต่างๆก็ถือเป็นแว่นวัฒนธรรมวิถีชีวิตหรืออะไรการแต่งกายชีวิตความเป็นอยู่บางทีสมัยก่อนก็พรรณนาการแต่งกายนุ่งโจงห่มสบายอย่างนี้ก็ถือว่าได้นะจ๊ะหรืองานศิลปะงานฝีมือก็ถือเป็นอยู่ในกลุ่มวัฒนธรรมวิถีชีวิตได้หมดเลยอ่ะทีนี้ยกตัวอย่างเช่นเคยหมอบใกล้ได้กลิ่นสุคนตลบละอองอบรสรื่นชื่นนาสาอ่ะตรงนี้เป็นอะไรขนบธรรมเนียมไงเวลาเข้าเฝ้าสมัยก่อนเคยหมอบใกล้หมอบกราบเนาะเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์อ่ะเป็นธรรมเนียมขนบธรรมเนียมหรืออีกตัวอย่างหนึ่งคืออะไรจะกล่าวถึงพระองค์ผู้ทรงชัยเนาในพระที่นั่งบัลลังก์รัฐอ่ะ พระองค์ผู้ทรงชัยคืออะไรกษัตริย์ใช่ไหม กษัตริย์เวลาจะออกมาให้ใครเข้าเฝ้าเนี่ยต้องมีธรรมเนียมอะไรพร้อมด้วยพระกำนันนักสนมคือต้องมี บริวารข้าทาสติดตามแล้วทำไมหมอบประนมอ่ะอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมการเข้าเฝ้ากษัตริย์สมัยก่อนว่าต้องหมอบกราบหมอบคานเพื่อเฝ้าแหนเนาะ มีการตั้งเครื่องต่างๆด้วยประกอบเครื่องยศเนาะทีนี้หรืออีกอันหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งทองประสีดีใจได้ฤกษ์ยาม ทีนี้อุ้ยฤกษ์ยามอันเนี้ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อใช่ไหมทีนี้มันมีวัฒนธรรมวิถีชีวิตอะไรอ่ะต้องเขียนตรงนี้ก่อนความเชื่อ มีความเชื่อแทรกอยู่แล้วมีวัฒนธรรมวิถีชีวิตตรงไหนต่อได้13ปีแล้วหลานกูจะโกนจุกสุกดิบขึ้น10ค่ำ10ค่ำนะ โกนจุกก็คืออะไรประเพณีโกนอะไร ประเพณี โกนจุก เห็นไหมนี่ก็ถือเป็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตหรืออะไรอีกแกทำน้ำยาจีนต้มต้นหมูอ่ะอันนี้ก็เรื่องอาหารการกินก็เป็นถือว่าเป็นทำไมเป็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตด้วยนะจ๊ะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งคืออะไรถึงบ้านยวนล้วนแต่โรงแลสะพังมีข้องขังกุ้งปลาไว้ค้าขายคืออะไร ข้องในที่นี้คืออะไร ข้องเนี่ยเป็นเหมือนภาชนะอย่างหนึ่งในสมัยก่อนที่ทำไมเขาเอาปลาเอากุ้งอะไรไปใส่ไว้ในข้องนี้แล้วก็เอาไปขายก็ทำไมคนแถวนี้ทำไมเขามีการจับกุ้งจับปลาเนี่ยที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยไปขายเนาะหรือทำไมถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมงมีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา วัฒนธรรมวิถีชีวิตอาจจะพูดถึงอะไรสภาพอะไรสภาพสังคมก็ได้เนาะทีนี้อันเนี้ยเนี่ยพูดถึงอะไรโรงสุราบางยี่ขันเนาะซึ่งปัจจุบันก็อยู่ตรงแถวสะพานพระราม8นะเนาะทีนี้หรือวัฒนธรรมวิถีชีวิตยังพูดได้ถึงอะไรบ้างการแต่งกายเช่นอะไรเพียนทองงามดั่งทองไม่เหมือนน้องห่มตาดพรายผ้าตาดคือผ้าทำไมที่ผู้หญิงเวลาใส่เนาะ แล้วมีสบายใช่ไหมอ่ะ แล้วผ้าตาดจะเป็นผ้าเหมือนผ้าตาดปักท้องที่ห่มทับอีกทีหนึ่งนะ อันเนี้ยสบาย แล้วผ้าที่แบบสวยๆมาลังมาเลืองหน่อยอันนี้เขาเรียกตาด ที่ห่มทับไปนะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดเนาะ นักเรียนคนไหนที่กดมาถึงตรงนี้แล้วก่อนที่ครูจะเฉลยในแต่ละข้อกรุณากด pause ไว้ก่อนนะจ๊ะเพื่อลองทำด้วยตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันเข้าใจไหมจ๊ะอ่ะมาทำไปพร้อมๆกันนะจ๊ะอ่ะทีนี้มาดูข้อ1ข้อใดไม่มีความเชื่อแว่นความเชื่อคือพูดถึงอะไรไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาฤกษ์ยามโหราศาสตร์ต่างๆได้หมดเลยไปดูอันแรกเป็นเคราะห์กรรมจำพลัดพรากอุ้ยพูดขึ้นมาปุ๊บเคราะห์กรรมเนี่ยเป็นความเชื่อไหม เป็นความเชื่อเนาะต่อมาอ่ะหรือข้างหลังมีความเชื่อไหมเองพ้นเบญจเพสแล้วหรือหลานเป็นความเชื่อไหมลูกคำตอบคือเป็นนะอ่ะความเชื่อเคราะห์กรรมกับเบญจเพสฉะนั้นช้อยนี้เน่า ต่อมาแล้วทำผงอิทธิเจเข้าเจิมพักคนเห็นคนทักรักทุกหน้ามีความเชื่อปรากฏอยู่ไหม มีไหมลูก คำตอบคือมีค่ะถูกต้องนะ ผงอิทธิเจคืออะไรของขลังหรือทำไมไสยะอะไรไสยศาสตร์นั่นเองนะจ๊ะต่อมาจึงอ่านอาคมขลังตั้งใจสะกดให้นิทราทั้งธานีอาคมที่สมัยสะกด คนก็เป็นเวทอะไรเวทมนต์ฉะนั้นช้อยนี้เน่าช้อยข้อ2ก็เน่าเหลือ4กับ5ดูกันตอบอะไรดีตอบอะไรดีจ้าเด็กๆตอบข้อ4หรือข้อ5หนูตอบอะไรคะ ตอบอะไรลูกตอบข้อ 5เนาะเพราะว่าทำไมไปดูข้อ4ข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าวันพฤหัสวันนี้ดีนักหนาอัยกาจะสอนหนังสือให้ มีความเชื่อเรื่องอะไรอยู่วันพฤหัสวันนี้ปกติวันพฤหัสคือวันอะไรเขาถือว่าเป็นวันครูวันครูฉะนั้นเขาสะท้อนเรื่องความคิดเรื่องอะไรความเชื่อเรื่องเลิกอะไร เลิกยามนั่นเองนะจ๊ะก็เลยต้องตอบข้อ5ที่มันไม่ได้สะท้อนความเชื่ออะไรเลยข้อ5เขาพูดว่าอะไรลูกเอ๋ยเป็นกำพร้าพระบิดาสุริยวงศ์พงษาไม่เห็นพักนะต่อมาข้อใด แสดงถึงค่านิยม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 ลูกค่านิยมคืออะไรนะคือสิ่งที่ทำไมสังคมคิดว่า ดี ลองดูกันอันไหนมีค่านิยมถึงกูตายภายหลังให้ลือชื่อว่าใจซื่อถือสัตย์บริสุทธิ์มีค่านิยมไหมมีค่านิยมไหมลูกคำตอบคือ มีตรงไหน มีตรง ใจซื่อถือสัตย์บริสุทธิ์คือความอะไรความซื่อสัตย์ ค่านิยมด้านคุณธรรมไงอย่างที่บอกค่านิยมเป็นอะไรได้บ้างคุณธรรมความเป็นหญิงความเป็นชายรูปสมบัติคุณสมบัติกิริยามารยาทการศึกษาเล่าเรียนถือว่าเป็นค่านิยมได้หมดเลยนะจ๊ะทดไว้ก่อนทีนี้ไปดูข้ออื่นสิทำไมมันถึงไม่มีค่านิยมเนาะข้อ2ประเพณีตีงูให้หลังหักตีงูให้หลังหักเนี่ยเป็นสำนวนที่ลักษณะหมายถึงความหมายเดียวกันกับถอนรากถอนโคลน ถอนรากถอนโคนเนี่ยคืออะไรกำจัดให้สิ้นซากหรือจะทำร้ายศัตรูหรือกำจัดศัตรูต้องทำให้แบบเด็ดขาดเลยนะจ๊ะอ่ะอันนี้เป็นสำนวนเฉยๆไม่เกี่ยวข้อง 3 อันเจ็บปวดยวดยิ่งทุกสิ่งมีไม่เท่าที่เจ็บช้ำระกำรักอันเนี้ยตัดอะไรเฉยๆตัดพ้อ ฉะนั้นเนี่ย2กับ3เนี่ยช้อยเน่าแล้ว4คิดคะนึงถึงมิตรแต่ก่อนเก่านิจาเจ้าเหินห่างร้างพิสมัยคืออันเนี้ยแค่บอกว่าตัดพ้อเฉยๆว่าคิดถึงมิตรแล้วทำไมเหินห่างหนูจะไปมโนเอาเองนะจ๊ะว่าสะท้อนถึงเรื่องอนิจจังอันนี้ไม่เกี่ยวนะต่อมาใครจะอยู่ค้ำฟ้าทั้งตาปีถึงพระสุรีอินจันย่อมบรรลัยอันนี้สอนเรื่องอะไรสัจธรรมชีวิต อันเนี้ยเป็นเรื่องอะไรแทนเป็นเรื่องความเชื่อ ความเชื่อเรื่องอะไรอนิจจังไงทุกสิ่งเป็นอนิจจังไม่เที่ยงนะจ๊ะไม่เที่ยงก็บ่ายไม่ใช่ไม่เที่ยงคือไม่อยู่แท้แน่นอนฉะนั้นก็คือข้อนี้ต้องตอบข้อ1นะจ๊ะต่อมาข้อ3ข้อใดกล่าวถึงการรักษาศักดิ์ศรีของสตรีไปดูกันอันตัวต่ำแล้วอย่าทำให้กายสูงดูเยี่ยงยุงยังมีแววที่วงหางอันนี้เนี่ยบอกถึงการกระทำของสตรีไหม มันก็ไม่เชิงบอกของการกระทำของสตรีอาจจะพูดถึงการกระทำตัวของผู้ชายก็ได้ฉะนั้นอันเนี้ย ไม่น่าจะใช่ตัดออกไป ต่อมาจะหาคู่สู่สมพี่รมวังจงระวังชั่วช้าอัจฉาใส เขาพูดถึงเรื่องการหาคู่จำเป็นต้องพูดถึงการรักษาศักดิ์ศรีของสตรีอย่างเดียวไหม ไม่การหาคู่อาจจะเป็นของผู้ชายก็ได้อะฉะนั้นช้อยนี้ก็อาจจะไม่ใช่นะจ๊ะต่อมาจงรักตัวอย่าให้มัวราคีหมองถือทำนองแบบโบราณท่านขานไข ตรงเนี้ย รักตัวเนี้ย คือทำไมหมายถึงรักอะไรรักนวลสงวนอะไร สงวนตัว สมัยก่อนเวลาเรื่องรักนวลสงวนตัวเขาจะสอนผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันเขาสอนเรื่อง เขาสอนผู้หญิงมากกว่าคือสอนเรื่องการรักษาศักดิ์ศรีของผู้หญิงอย่าให้ใครมาแตะต้องถูกเนื้อต้องตัวนะจ๊ะฉะนั้นช้อยนี้เนี่ยมีสิทธิ์ทีนี้ก่อนที่จะเลือกไปดูช้อยอื่นก่อนเป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาดก็หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่าอันนี้ อุ้ยพูดถึงสตรีสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาดก็หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่าอันนี้เขาแค่เปรียบผู้หญิงเฉยๆอันนี้ฉะนั้นช้อยเนี้ยไม่ใช่5เนี่ยเมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่นอยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่เขาสอนว่าทำไมอย่าชิงสุก ก่อนหาม ถามว่าเรื่องอย่าชิงสุกก่อนหามเนี่ยสอนแต่ผู้หญิงอย่างเดียวไหมไม่สอนอะไรสอนผู้ชายด้วยนะจ๊ะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ3ทีนี้มาดูที่ข้อ4กันนะจ๊ะข้อใดมีความหมายสอดคล้อง กับความคิดของผู้แต่งคำประพันธ์ต่อไปนี้ความคิดสอดคล้องอะไรคือเขาถามเรื่องแนวคิดหรือแก่นของเรื่องนี้อ่ะสอดคล้องอาจจะถามอะไรได้บ้างสาระสำคัญ หรืออะไร แก่นเรื่อง แนวคิดทีนี้ไปดูช้อยก่อน อ่ะไปดูช้อยพร้อมกันผู้แต่งยกย่อง คนในย่านซื่อว่าทำไมที่มีจิตใจซื่อที่สุดเท่าที่เคยพบ2คนในย่านซื่อคงจะมีจิตใจ สมกับชื่อตำบล3ไม่น่าเชื่อว่าจะมีมนุษย์ที่ไหนเนี่ยมีจิตใจซื่อตรงอย่างกับชื่อของย่านซื่อทำไมไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่ไหนซื่อตรง4ถ้าคนเรามีจิตใจซื่อ ก็ทำไมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ข้อ5ผู้แต่งเชื่อมั่นว่าจิตใจของตนเองซื่อตรง เชื่อว่าตัวเองจิตใจซื่อตรงที่สุด ไปดูกัน อันไหนคือสอดคล้องกับ สิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการบอกถึงย่านซื่อสมชื่อด้วยซื่อสุดใจมนุษย์เหมือนกรณีแล้วดีหรือคือทำไม ประเด็นสำคัญอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าใจมนุษย์เนี่ย เหมือนกรณีคือซื่อแล้วเนี่ยแล้วจะดีเหลือปุ๊บ ตรงกับข้อไหนเลยไปดูข้อ1ยกย่องคนในย่านซื่อได้พูดไหม ไม่ได้พูดถึงคนในย่านซื่อเลย นะช้อยนี้เน่าข้อ2คนในย่านซื่อคงจะมีจิตใจซื่อตรงกับชื่อตำบลที่อาศัย เขาพูดว่าอะไรถึงย่านซื่อสมชื่อด้วยซื่อสุดแต่เขาพูดถึงคนไหม ไม่เขาก็ไม่ได้พูดถึงคนนะ3ไม่น่าเชื่อว่าจะมีมนุษย์ที่ไหนมีจิตใจซื่อตรงอย่างกับชื่อของย่านซื่ออันนี้เนี่ยเขาพูดหรือเปล่าไม่ได้พูดเขาไม่ได้บอกว่าคนอื่นเนี่ยไม่ซื่อตรงเขาไม่ได้พูดแต่เขาพูดอะไรถ้าคนเรามีจิตใจซื่อตรง เหมือนกับย่านซื่อเนี่ย ก็นับว่าประเสริฐที่สุดอันนี้คือคำตอบเพราะทำไมตรงกับวรรคหลังที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการพูดเลยนะจ๊ะ ไปดูข้อ5ข้อใดเป็นแนวคิดที่ได้จากคำประพันธ์ต่อไปนี้ไปดูช้อยก่อน เขาว่าอะไร คนที่มีศีลและสัจจะจะเป็นที่ชื่นชม เป็นที่ชื่นชม บรรดาดอกไม้ที่คนนิยมมักมีกลิ่นหอมดอกไม้ มีกลิ่นหอม กลิ่นดอกไม้จะลอยมาตามลมก็ได้หรือย้อนกลับก็ได้กลิ่นดอกไม้ ลอยตามลมก็ได้หรือย้อนกลับก็ได้ กลิ่นหอมของสัตว์เนี่ยเปรียบได้กับกลิ่นหอมดอกไม้สัจธรรมเปรียบกับกลิ่นหอมของดอกไม้ 5. การที่คนมีศีลและมีสัจจะมีค่ากว่ากลิ่นหอมของดอกไม้เราไปดูเนื้อความกัน โจทย์เขาถามว่าอะไรนะ โจทย์เขาถามว่าอะไร โจทย์เขาถามว่า แนวคิดที่ได้ก็คือทำไม แก่นหรือคำสอน หอมกลิ่นดอกไม้ที่นับถือหอมแต่ตามลมลือกลับย้อนก็คืออะไรกลิ่นดอกไม้เนี่ยมันก็หอมไปตามลมแล้วแต่ เขาถามว่าสอนอะไรยังมันก็ยังไม่ชัดนะ แล้วมาดูที่เหลือต่อหอมแห่งกลิ่นกล่าวคือ ศีลสัตว์นี้นาหอมสุดหอมสะท้อนทั่วใกล้ไกลถึงเห็นไหมเขาเล่นคำว่าหอมหอมแห่งกลิ่นกล่าวคือหอมแห่งศีลสัตว์เนี่ยถามว่าหอมในที่นี้ทำไมหอมสุดหอมสะท้อนทั่วใกล้ไกลถึงไอ้หอมทั่วใกล้ไกลถึงก็คืออะไรคนชื่นอะไร คนชื่นชมฉะนั้น ตรงกับข้อไหนเลยตรงกับข้อ1คือทำไมคนที่มีศีลและสัจจะทำไมเป็นที่ชื่นชมคือหอมไง หอมไปทุกที่คือทั่วใกล้ไกลถึงไงเป็นที่ที่ชื่นชมสรรเสริญทุกที่เลยนะจ๊ะมาดูข้อสุดท้ายนะครับข้อใดเป็นแนวคิดสำคัญที่ผู้แต่งต้องการนำเสนอ เขาถามเรื่องแนวคิดสำคัญใช่ไหมทีนี้ไปดูช้อยก่อนคนเราไม่ควรแข่งแย่งชิงดีกับผู้อื่นคำสำคัญคืออะไรไม่ควรแข่งแย่งชิงดี2ธรรมดาของชีวิตมีเกิดย่อมมีดับมีเกิดมีดับ3แต่ละคนต่างมีความสามารถเฉพาะตน ต่างมีความสามารถเฉพาะตน การทำสิ่งที่เกินความสามารถอาจทำให้เกิดผลเสียทำสิ่งที่เกินสามารถเกิดผลเสีย5คืออะไรการดูถูกเหยียดหยามผู้ที่ต่ำต้อยกว่าทำให้เกิดศัตรู ดูถูก ทำให้เกิดศัตรูไปดูเนื้อความกันเขาพูดว่าอะไรกาน้ำดำดิ่งด้นเอาปลากาบกคิดใคร่หาเสพบ้างลองดำสัมมัจฉาชลชาติสวะปะคอค้างครึ่งน้ำจำตายทีนี้ตัดช้อยข้อไหนได้ก่อนที่เขาไม่ได้พูดถึงเลย ตัดช้อยข้อเก่งแย่งชิงดีเขาพูดไหมไม่ได้พูดตัดช้อยนี้เน่าเกิดและมีเกิดและมีดับ พูดถึงตายตายอาทดไว้ก่อน แต่ละคนต่างมีความสามารถเฉพาะตนอากาเขาพูดถึงอะไรกาน้ำกับกาบกอ่ะเก็บไว้ก่อน การทำสิ่งที่เกินความสามารถอาจทำให้เกิดผลเสียอ่ะเก็บไว้ก่อนข้อ5การดูถูกเหยียดหยามผู้ที่ต่ำต้อยกว่าทำให้เกิดศัตรูเขาพูดถึงการดูถูกไหมไม่ตัดช้อยไปแล้ว2ข้อทีนี้เรามาดูกัน กาน้ำดำดิ่งด้นเอาปลาคือกาน้ำได้มีความสามารถในการหาปลาใช่ไหมกาบกเนี่ย คิดไข้หาเสพบ้างก็คืออีกาบนบกเนี่ยอยากจะทำเหมือนนกน้ำบ้างก็เลยทำไม ลองด่ำสัมมัจฉาชลธาตุคือลองไปหาปลามาบ้างสุดท้ายคือทำไมสวะปะคอค้างครึ่งน้ำจำตาย สังเกตเห็นอะไรไหมเขากำลังพูดว่าทำไมกาน้ำก็มีความสามารถของเขากาบกก็มีความสามารถของตนเองอยู่บนบกแต่ถ้าเกิดลองไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดหรือไม่ใช่ความสามารถของตนเองสุดท้ายก็ทำไมได้รับผล เสียซึ่งก็จะตรงกับข้อไหนข้อ4ฮะการทำสิ่งที่เกินความสามารถอาจทำให้เกิดผลเสียนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้ก็คลิปนี้ก็หมดลงแต่เท่านี้นะจ๊ะถ้าเกิดนักเรียนคนไหนรู้สึกว่าครูเปรี้ยวยังอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนไม่ชัดเจนสงสัยหรือว่าเอ๊ะครูเปรี้ยวอธิบายตรงนี้ผิดหรือเปล่านะจ๊ะสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเนาะแล้วเดี๋ยวครูจะมาตอบให้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า